ภูเขารอบเลย
เพราะยังเก็บ ที่เจ็บก็เพราะยังคิด มีทุกข์ใจ มีสุขใจ เตือนหัวใจ ต่างต้องพบเจอ ความจริงไม่เคยตรงกับใจ ผู้บอกตัวเองว่าต้องเรียนรู้ไป สุดท้ายถึงวันต้องปล่อยมือต่อให้
แค่อยากจะขอมองให้ชื่นใจสักครั้ง โอ้ sexy blonde girl ที่อยู่ในใจของฉัน ไม่ว่าจะพบเจอใครก็ไม่มีใครที่เหมือนอย่างเธอ แม้อยู่หนใดใจมันยังคิดถึง ย้อนไปช่วงเวลาที่เคยได้ลึกซึ้ง แต่ไม่ว่าคิดเท่าไร เธอก็คงต้องไปกับเขา ฉันนั้นเหงา คุยกับความรู้สึก หนาวลึกๆ ด้วยความคิดถึงเธอ และทุกครั้ง หัวใจมันก็เพลอ เพลอตัวเรียก
ไปกลับบ้านกัน ตอนนี้ก็เวลาก็ บ่ายสามสี่สิบแล้ว กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวพบกันใหม่นะ เขื่อนห้วยวังใหญ่ เก็บสัมภาระ กลับบ้าน นี่คือสัมภาระผม นี่คือสติกเกอร์ที่ผมเดินทาง <laughs> เดินทางเขาให้มา เพื่อนๆ ที่ออกทริปด้วยกันให้มา สวยว่ะ สวยมากเลยนะไม่อยากจะจากไปเลยเนี่ย ไม่อยากจะจะจากไปเลย สวยมีแม่น้ำด้วยมี มีอ่างเก็บน้ำอ่ะเขื่อน อ่างเขาเรียกว่าอ่างนะ โอเค ไป
เธอรักท้องฟ้า เธอรักสายลม เธอรักและชื่นชมฝนที่เย็นช่ำ เธอรักภูเขา เธอรักต้นไม้ เธอรักหาดทราย เธอรักทะเล เธอรักการแต่งตัว เธอชอบการฟังเพลง เธอรักการร้องบรรเลง เธอรักเสียงดนตรี เธอรักท้องโลกกว้าง เธอชอบการเดินทาง เธอรักความแตกต่างเป็นตัว
ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น
ปล่อยชีวิตจริงๆไป วางไว้ข้างทาง